สวัสดีครับ ปอปานชาแนล มาแนะนำตัวพี่น้องอย่างเป็นทางการครับผม บ่เคยทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการ ก็เลยมาแนะนำตัวครับ ผมชื่อปาน หรือว่าช่องปอปานชาแนลครับผม คนบ้านง่าย คนง่ายๆ สไตล์บ้านๆ สไตล์ผมนี่แหละครับผม ผมอาศัยอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่บ้านขมิ้นนั่นเองนะครับผม คนบ้านๆ สไตล์ง่ายๆ ครับผม อาศัยอยู่กับแม่สองคน แม่ก็อายุ 72 ปี ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาท นอนติดเตียง ผมก็ต้องทำกายภาพบำบัดให้ตลอดครับ ผมจะเห็นง่ายๆ ครับผมว่าบางทีผมอาจจะทำอาหาร หรือว่าพาแม่เดิน พาพ่อแม่ออกกำลังกายลักษณะนี้ครับผม ก็เฮ็ดด้วยใจ คนเราก็ต้องแทนคุณแม่ยามท่านแก่ชรา ต้องแทนคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผม อยู่กับแม่สองคนครับ แล้วก็เฮ็ดกายภาพบำบัดให้แม่ทุกครั้งครับผม ทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็เบิ่งสภาพร่างกายแต่ละวันด้วยว่าเหมาะสมควรจะออกลักษณะใดครับผม บางคลิปจะเห็นว่าผมอาบน้ำให้แม่ เฮ็ดกับข้าวให้แม่ทาน แล้วบางคลิปจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวไหว้พระ หรือว่าเฮ็ดกับข้าวแบบไทยอีสานเฮ็ดได้หมดครับผม ก็เป็นคลิปบ้านๆ สไตล์ง่ายๆ สไตล์ผมปอปานชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นลูกในบ้าน เป็นหลานในสวนเนี่ยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยนะครับ เพิ่งทำ แล้วก็ <laughs> ทำแบบง่ายๆ เรียวๆ สดๆ ครับผม ตัดต่อกันง่ายๆ เรียวๆ สดๆ บ่มีหยังซับซ้อนครับผม เป็นคนง่ายๆ แล้วก็มาแนะนำตัวฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องปอปานชาแนลให้ด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม มาทักทาย มาชวนพี่น้องกินบักม่วงซื่อดอกพี่น้องป้องปาย <laughs> บักม่วงแซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ พี่น้องเนี่ย อร่อยมากๆ เลย อร่อยมากๆ เลยเนี่ยครับผม มันกำลังเหิม โอ้ย ภาษาลึกพี่น้อง <laughs> ภาษาผมนะครับ ปอปานชาแนลครับผม เหิม ภาษาพี่น้อง เหิมก็แปลว่า ห่ามๆ อร่อยอร่อย คลิปนี้มาทักทาย มาชวน มาเว้านัวหัวม่วนพี่น้องสไตล์ผม มาแนะนำฝากพี่ฝากน้อง ฝากหยังกับแมงวันก็จะมาแต่ใส่อะ <laughs> มาทักทายพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย